มาเล่นกับปลาเด้อ มาเบิ่งปลา เอามาหนึ่ง เด็กๆก็มาดูปลานะวันเนี้ย เด็กๆก็มาดูปลา สปา อุ้ย อุ้ย <laughs> เออ วาน เอา <laughs> บักดุกมาใกล้ตีน <laughs> จุ๊มจุ๊ม มาให้อาหารปลา มาดูปลากัน
ไอ้ดุก ไอ้ดุก
ไอ้ดุก ไอ้ดุก ระวังตีนนะ ไอ้ดุกมันจะกัดขา แหบขา <laughs> มีตังค์เด้วะ เฮ้ย สะออนปลา เสียงอีมีตังค์มันอยู่ใต้พุ้นเติ้น ปลาหลายอย่าง ปลาทับทิม ปลาดุก อุยดุกยักษ์ ปลาหลายชนิดปนกันอยู่ อาเฮ็ด เออ ปลา เลี้ยงปลาไว้ในสระใหญ่ เลี้ยงปลาสระใหญ่ เป็นสระ ธ.ก.ส. สระ 2,500 จก สระบักใหญ่ พองเลิกพองใหญ่ เลี้ยงปลาใส่ไว้ในนี่ ยามนั้นเฮาก็มาเกียปลา มาเบิ่งปลา ไปเที่ยวบ่ต้องไปเที่ยวไกลจ้า ออกมานาก็ได้เที่ยว ได้เบิ่งปลา ได้ให้อาหารปลา มีทุกอย่างให้เบิ่ง มีปูมีปลา โอ้ย โคกหนองนา มีความสุขเบิดอยู่หั่น ปลูกต้นไม้ทุกชนิดจ้า กกบักพร้าว ไม้ป่า ไม้แดง มีทุกอย่าง ทำโคกหนองนา หาความสุข คลิปนี้ก็ส่ำนี้ละจ้า พามาเบิ่งปลา